ยกขึ้นมาลูกนี้แล้วโอ้โห ของโอ้โหเนี่ยครับ สวนกุหลาบครับ ยกเข้ามาแบบนี้โอ้โหลูกนี้ มาชม พามาชมกับอีกหนึ่งคู่ครับที่น่าสนใจในรอบแปดทีมสุดท้ายครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่าง หนองย่าม้าครับร้อยเอ็ดครับ มาเชียร์สีฟ้าเจอกับ สวนกุหลาบรังสิตครับ เปิดไกเทนยกขึ้นมาลูกนี้แล้วโอ้โห เป็นยกขึ้นมาลูก นี้แล้วโอ้โห เหลือหลายเลยครับจังหวะการเตะลูกนี้ครับ นี่เป็นการแข่งขันในเซตที่สองเลยครับผม เซตที่หนึ่งเนี่ยเป็นร้อยเอ็ดชนะมานะคู่แฝดนะครับ โอ้ อายุน่าจะไล่เลี่ยกันนะคู่นี้เนี่ยยังไม่ถึงสิบแปดทั้งคู่เลยครับทางฝั่งร้อยเอ็ดเนี่ยแฝดคู่นี้ไม่มั่นใจแต่ว่า ทางฝั่งของโอ้โหเนี่ยครับ สวนกุหลาบครับ ของ โอ้โห เนี่ยครับ สวนกุหลาบครับ สิบสี่ปีกับสิบห้าปีครับมสามครับทั้งคู่ครับ ถือว่าน่าสนใจเลยครับฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ กำลังได้รับความนิยมในระดับโลกนะสำหรับเทคบอลนะครับ การเล่นลูกฟุตบอล บนโต๊ะโค้งนะครับผม ซึ่งก็ใช้ทักษะคล้ายๆกับกีฬาเซปักตะกร้อบ้านเรานะน้องๆที่เล่นเองเนี่ยส่วนมากก็ประยุกต์มาจากกีฬาเซปักตะกร้อเนี่ยครับ เปิดแล้วยกเข้ามาแบบนี้แล้วเปลี่ยนจังหวะครับเอาเลยครับได้บรรจงขึ้นมาแบบนี้แล้วโอ้โหจากตามอยู่เยอะๆตอนนี้ น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วเลยครับ สกอร์ตอนนี้ตามมาเหลือที่ห้าต่อเก้าแล้วครับ ทางฝั่งของ สวนกุหลาบครับ เสิร์ฟมาลูกนี้แล้วเปิดครับยกซ้ายไกลและแก้ไขครับลูกนี้เอาอะไรครับยังเปิดได้แล้วยกเข้ามาแบบนี้โอ้โหลูกนี้ ยกเข้ามาแบบ นี้โอ้โหลูกนี้ มีโอกาสจะขึ้นแต้มที่หกครับแต่พลาดครับ เป็นทางด้านของร้อยเอ็ดเลยครับขึ้นไปอีกหนึ่งคะแนนครับขยับเป็นสิบต่อห้าแล้วครับ สกอร์ตอนนี้ครับ โอ้โหด้านข้างสนามเจ้าขวัญเหมือนจะเจ็บเตะโต๊ะหรือเปล่าครับ โอ้โหดูครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ เปิดหนึ่งยกขึ้นมาแล้วเปลี่ยนจังหวะหยอดเอาเลยครับเอเทนยังช้อนเข้ามาได้แบบนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับสวนกุหลาบ สกอร์ตอนนี้ครับตามขึ้นมาเป็นหกต่อสิบครับ เอาเลยครับระยะตอนนี้ครับไม่ห่างหกต่อสิบครับ ตามขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับสวนกุหลาบ แต่จะทันหรือไม่ทันเลยครับ โอ้โหเสิร์ฟ มาดูเกมเสิร์ฟที่สองครับ Second Service ครับ โอ้โห ไม่มีใครถ่ายเลยแบบนี้ เปิดหนึ่งครับยกเข้ามาให้แล้วเป็นจังหวะหยอดครับ โอ้โหมาลูกนี้ แล้วยังยกกลับเข้ามาได้แล้วยังแก้ไขข้ามมาครับเปิดหนึ่ง
กรรมการ สองหัวครับเมื่อกี้ จัด
เปิด ยกขึ้นมาแล้วโอ้โห ขึ้นแท่นไปแล้วครับ match point ครับ match point ของทางฝั่งร้อยเอ็ดครับ เทศบาลเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้
ใช่ไหมเขาเราสี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมเราแปดแล้วไหมครับอาจารย์ แม่นปะ เราแปดแล้วโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ออกด้านหลังไปครับ ก็ตอนตอนเจ็ดครับ วางมาเปิด ยกเข้ามาแล้วอย่าลืมนะทุกคนครับว่าการเล่นคู่เนี่ย แล้วลูกนี้ โอเคครับ เป็นทางด้านของเทศบาลร้อยเอ็ดเลยครับเอาชนะไปสองต่อศูนย์เซตครับสูสีมากครับ